มีมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่หน้าสวนนะครับ ไปดูแล้ว ไปดูแล้ว นี่แหละครับ การ์ดของ คนนอนป่านะครับก็คือสุนัขนะครับ ของผมเนี่ยเขานอนระยะประมาณ 30 เมตรขึ้นนะครับนอนรอบๆกระท่อมนะครับ ที่ผมนอนนะครับ ระยะที่เขาบางทีก็ 2-3 ตัวก็ไปนอนหน้าสวนนะครับประมาณ100 เมตรนะครับ จากจุดที่ผมนอนนะครับ เป็นทางที่ชาวบ้านเขาผ่านไปมานะครับ วันนี้ก็นอนหน้า นอนที่สวนนะครับที่กระท่อมนะครับ เฝ้าวัวอีกวันหนึ่งครับ ก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ใช้หลายจุดนะครับ จุดตรงนี้ก็ประมาณ55 วัตต์นะครับ ก็ส่องสว่างถึงเช้านะครับ ยังเห่าอยู่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนอนนานะครับ นอนสวนนะครับ พี่น้อง จุดที่ผมนอนเนี่ยก็ห่างจากหมู่บ้าน 4 กิโลเมตรนะครับ เป็น พื้นที่รอบๆไปด้วยป่านะครับ